สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ลีถองจี Channel ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาชมสินค้า ที่ผมได้จัดจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นชุดขาโต๊ะสแตนเลส นะครับ สวยๆเลยพี่น้องนี่ นะครับ แต่ โอ้วันนี้มีเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบ ชุดครับ วันนี้เป็นราคาประหยัดให้เลยนะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากได้เฉพาะชุดขาหรือว่าจะเป็นพร้อมใช้งานก็จะมีราคาแจ้ง วันนี้ผมมีสินค้าติดไม้ติดมือมานะครับเป็น เอ็กซ์ แอล สี่พันห้าร้อย พี่น้องเอ้ยสภาพนี่ครับผมไม่เอี่ยมเลยครับผม นี่นะฮะ เดิมๆนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกติสภาพสวยๆเลยครับ ใครที่หาอยู่นะครับตัวนี้ให้ราคาพิเศษไปเลย สามพันเจ็ดร้อย บาท นะครับนี่สภาพครับผม ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับนี่นะฮะตัวนี้เดิมๆเลยนะครับผมใช้งานน้อยมากเพราะว่าเจ้าของซื้อมาก็ไว้แต่ในเหล็กเลยนะครับผมนี่ นะฮะ สามพันเจ็ดร้อย ใครสนใจทักมาเด้อเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จะมีเหล็กครับผม <coughs> เหล็กตัวนี้น่าจะ สาม ยู นะ สภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยครับผมใหม่กริบเลย นะฮะ อันนี้ สภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับนี่ นะครับดูครับพี่น้อง ถลอกน้อยมากครับ เป็นเหล็กนะครับผม จะว่าเป็นมือหนึ่งก็ได้นะลูกค้าซื้อมาใช้งานไม่ถึง สองงานเลยนะครับถอดขายออกมาแล้วนะครับก็มี แบบนี้ให้นะครับมีเบ้ามีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่สามพันไอ้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สามพัน พะนะ เหล็กตัวนี้สามร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้น่าจะประมาณ สาม ยู ลึกยี่สิบสามครับผมตัวนี้นะลึกยี่สิบสาม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของชิ้นงานนะครับผมใครที่สนใจเฉพาะขาหากระดานใส่กันเอาเองก็ทักมาได้นะครับขาโต๊ะเม็ดยี่หกสิบแปดสิบ งานเป็นสเตนเลสเนียนๆเลยครับผมนี่นะฮะดูดีทุกตัวครับตัวนี้ ตัวละพันครับพี่น้องนะฮะตัวละ หนึ่งพัน บาท ใครที่สนใจทักมาเด้อนี่ครับผมเยอะเลยครับวันนี้มีอยู่ในสต็อกตอนนี้ยี่สิบตัว นะครับใครที่จะเอาก็ทักหาผมได้เลยนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทหรือว่าจะพร้อมใช้งาน นี่ถ้าพร้อมใช้งานนะครับก็จะเป็นเม็ดยี่หกสิบสูงแปดสิบ งานเป็นปูพรมไม้กระดานเทยี่สิบมิลอัดด้วยกาวยางให้ นะครับปูพรมด้านล่างไม่ได้ยิงลูกเม็กนะครับพี่น้องดูดีๆนะฮะของเรานี่ทากาวนะครับผมนี่ นะฮะตัดเป็นเส้นให้แบบนี้เลยเจาะมาร์กรูให้ นะครับผมสเตนเลสอย่างดีไม่ขึ้นสนิม นะครับตัวนี้น้ำหนักเบาแข็งแรงทนทาน กากบาทเป็นขนาดเล็กนะครับแข็งแรงครับตัวนี้ หลายท่านบอกว่ารับน้ำหนักได้ประมาณกี่โลนะสามารถขึ้นนอนได้สองคนน่ะแต่อย่าเล่นท่ายากก็พอเดี๋ยวตีลังกาตกมานะครับผมตัวนี้สามารถวาง ซี สองพันสอง ได้แปดแท่นเลย นะครับพี่น้องไปดูน้ำหนักของ C สองพันสอง เขาเองแล้วกันว่าหนักเท่าไหร่ แล้วพี่น้องก็วางไปเลยแปดแท่นนะครับผมถ้าหักผมส่งให้ใหม่เลย ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมพร้อมใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับรับเองที่เมืองบุรีรัมย์ ถ้าว่าให้จัดส่งก็จะมีค่าบริการจัดส่งให้ด้วย นะครับผมสนใจตัวไหนทักมานะครับเหล็กสามร้อยห้าสิบ ชุด power สามพันเจ็ดร้อย พร้อมใช้งานแบบนี้งานสแตนเลสสวยๆหนึ่งพันห้าร้อยบาท แล้วก็ถ้าเป็นเฉพาะชุดขาพี่น้องหากระดานใส่กันเอาเองแล้วกันชุดขาก็จะเป็นบล็อกตัวนี้เลยนะครับผมนี่ นะ หนึ่งพัน บาทนะครับมียี่สิบชุดหมดแล้วหมดเลยนะครับผมจะเริ่มทำอีกทีหนึ่งก็รอเป็นอาทิตย์เลย นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ขายดีมากเลยนะครับมีเข้ามายี่สิบชุดใครจะเอาทักมาแล้วกัน นะครับผมสนใจก็กริ้งกรางกันเข้ามาแล้วกัน นะครับผมอ่ะสนใจทักมาเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะใครที่มองหาโต๊ะราคาประหยัดอยากได้แบบชุดเฉพาะขาหากระดานใส่กันเอาเองทักมาได้ครับผม จัดให้ได้หมดนะครับ หนึ่งพัน บาทใครเร็วใครได้เด้อมี ยี่สิบ ชุดนะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดที่อยากเอาไปขายต่อมีราคาหลังใหม่นะครับทักมาแล้วกันจะเป็นพร้อมใช้งานจะเป็นเฉพาะขา ตัวเล็กตัวใหญ่มีความสูงเริ่มต้นตั้งแต่สี่สิบห้า หกสิบ แปดสิบ หนึ่งเมตรเมตรห้าสิบเมตรยี่สิบ นะครับอยากได้ราคาไหนทักมาแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นราคา ถือว่าย่อมเยาวแล้วแหละ หนึ่งพัน บาทไปถึงกลางตัดไม้อะไรใส่ก็ได้สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากประหยัดนะ ถ้าว่าอยากได้แบบครบเซตสวยๆแบบนี้เลยก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าให้จัดส่งบวกค่าส่งอีกสองร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นชุดสำเร็จเลยไม้ยี่สิบมิลตราภูเขาเกรด A ให้เลย นะครับไม่ใช่ไม้เกรดทั่วไปตัวนี้เอาดีๆให้พี่น้องได้ใช้งานเลย นะครับส่วน ขาโต๊ะหลายท่านกลัวน็อตจะหลุดงานของเราไม่มีหลุดครับถ้าหลุดรับประกันครับผมอืมนะฮะส่งตัวใหม่ให้เลยถ้าหลุดนะเนี่ยครับผมปลายน็อตของเราปีนเกลียวให้เรียบร้อย นะฮะเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นเลยตัวนี้เมืองเกลือเลย นะครับผมอืมทำไม ทีมงานผมตัดน็อตสั้นเหลือเกิน นะฮะตัดสั้นจนเสียวเลยนี่นะครับผมด้านล่างใส่ยางกันตีลังกาให้พร้อม นะครับผมสวยงามนะฮะนี่ครับผมมีเนียมขนาดสี่หุนกากบาทขนาดสามหุนดูดีเลยครับผมเล็กๆนะฮะรับประกันครับผมรุ่นนี้ไม่มีฟ้าผ่านะครับละเลือประเพลือประพลาบเลย สนใจทักมานะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทยี่สิบชุดหมดแล้วหมดเลยรอเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะพี่น้องท่านใดที่มีกระดานหรือไม่มีอยากได้ทั้งเซต แบบนี้ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าไม่ชอบพรมเป็นงานดิบ ไปแบบดิบๆเลยก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะฮะเฉพาะชุดขาส่งทั่วประเทศบวกค่าส่งหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นสำเร็จสองร้อยบาท นะครับแต่ถ้าเหล็กแบบนี้ก็ค่าส่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ เหล็กสามร้อยห้าสิบ power สามพันเจ็ดร้อย บาทเดิมๆเลยนะฮะใครเร็วใครได้นะครับผมใครช้าก็ซิมเมล นะฮะวันนี้ก็นี่แหละครับผมตอนนี้กว่าจะสั่งรถนี้ได้ก็รอนานมากเลยนะตอนนี้นายช่างผมก็จัดมาให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ขอบคุณด้วยละกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงต้องไปแค่นี้ละกันนะครับมากันแบบไปเวลปามาเวลโอ้วันนี้ทำไมลิ้นพันกันเหลือเกินนะฮะชอบตัวไหนโทรมาเด้อพี่น้องนะครับผมเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างลิงก์ไลน์เข้ามาเลยนะฮะขอบคุณด้วยละกันไปแล้วครับผม